ของตำรวจโดยรองทั้งสองท่านยึดทั้งเงินสดสิ่งผิดกฎหมายได้หลายรายการ ทั้งยังพบยาเสพติดเป็นยาไอซ์อีกสองร้อยกิโลยาบ้าอีกสองแสน แต่นายสันธนะยังยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของห้าเสือทุนจีนสีเทาดังกล่าวขัดแย้งกับการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างมีนัยยะสำคัญ อีกทั้งยังกล่าวหาว่าอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฝากให้ดูแลกลุ่มทุนจีนสีเทาเหล่านี้ อันทำให้สังคมและสาธารณชนทั่วไปเข้าใจว่านายสันธนะร่วมกันเป็น กระทำความผิดเป็นขบวนการมีขั้นมีตอนแบ่งหน้าที่กันทำโดยรับผลประโยชน์จากการทำธุรกิจผิดกฎหมาย เอาว่าไงแน่นั่นนี่ว่าฮะ มึงแน่นะใช่ไหม ว่าไง
พี่พี่เปิดกันกว้างๆนะ
ฮะ
พี่เปิดกันกว้างๆพี่เปิดกว้าง
มือถือกว้างๆมือถือกว้างๆกันที่อะไรมึง อ่ะกันที่อะไรมึงมึงแน่นะเหรอตอนนี้มึงแน่ใช่ไหมมึงเป็นนายมาเอากูไหม ไอสัตว์ อ่ะโถ่เอ้ยยิ้มอ้าวเฮ้ย ไอ้มึงมานี่ดีกว่าเฮ้ยมา ไอ้สัน มามึงอยากจะบ้าไหมเหรอมึงมากูได้มา มานี่มานี่มานี่ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยมานี่ดิ เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยมาต้นมึงไป มึงอย่ายุ่ง แน่นักนี่ไม่เหรอไม่ใช่ต้องคุยกันได้ผมไม่ได้ทำอะไร อ่ะเป็นยังไงอ่ะมึงเดือดร้อนเหรอมึงเดือดร้อนแทนจีนเหรออ่ะ ได้เท่าไหร่ อ่ะไม่ใช่ความรุนแรงกับคำพูดอ่ะ ยักคิ้วโอ้โห ไม่ใช่หรอกครับผมไม่ต้องเสียผมไม่มีชื่อไอ้สันดานนี่มันมีด้วยเหรอมันไปเที่ยวไถเงินเขาตามบ่อน อะโธ่ บอกบอกนะ วันนี้มึงกับกูน่ะ คนละทางกัน กูไม่ได้เคยรู้จักมึงไอ้สารขวาน ไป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  ไม่ใช่ มันปล่อยให้คนอย่างนี้มาเที่ยวพูดแล้วทำเป็นเก่งเอ็กอาร์รู้นั่นรู้นี่
ไปพี่ปะ
อย่าคิดว่ามึงเก่งคนเดียวไอ้สัน
ตอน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 นี้ พอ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 
มึงเจอกับกูแน่วันไหนมึงไปที่ไหนกูก็ตามมึงไปที่นั่น มึงเข้าบ่อนไหนมึงระวังให้ดีนะ มึงเคลียร์กับบ่อนไหนมึงเคลียร์กับคนไหน เฮ้ยแน่จริงมาดิ มาคุยกัน อะ ไหนว่าตำรวจไงไหนว่าเจ๋งไง อ่ะโถ่เอ้ย
นี่ นี่
เยี่ยม เยี่ยมพ่อมึงอะดิ